Single Dad Next Door ต่อเติมรัก ตอนที่ เก้า คนนี้ห้ามแตะ แสงเทียนวิบวับบนเค้กเนรมิตรอยยิ้มให้เจ้าของวันเกิด แม้ความจริงจะผ่านไปสองเดือนแล้ว และมันยังแผ่กระจายความอิ่มอกอิ่มใจไปถึงผู้ใหญ่ทุกคนทั่วทั่ว เติมสุขคิดว่าไอเดียเป่าเค้กวันเกิดย้อนหลังของอดินสุดยอดมาก มันดีพอๆกับตอนเป่าเค้กวันเกิดที่บ้านคุณย่า สนุกไม่น้อยไปกว่าการเอาคัพเค้กไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียน แต่วันนี้ยอมรับว่ามันพิเศษกว่าจริงๆ เพราะมีพี่สาวคนสวยมาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกัน บุญรักษาช่วยเด็กหญิงตัดเค้ก โดยมีต่อตระกูลถือจานให้ ผู้ชายอีกสองคนที่เหลือไม่มีใครสนใจเค้กเท่ากับหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มที่ถือมีดพลาสติกอยู่ในมือ ดวินขยับเข้าไปใกล้อมรชัย แล้วกระซิบอย่างเบาที่สุดเพื่อไม่ให้คนถูกกล่าวถึงได้ยิน พี่หมี ดูพี่ต่อดิ ยิ้มซะ เออ กูเห็นแล้ว แม่งยิ้มมากกว่ามันยิ้มมาทั้งชีวิตรวมกันอีกมั้งวันนี้ สามหนุ่มชิมเค้กกันพอเป็นพิธี ส่วนอีกสองสาวนั้นตั้งหน้าตั้งตาจัดการเค้กกันอย่างจริงจัง โดยเฉพาะบุญรักษาที่เขาได้ยินเธอพูดกับเติมสุขว่าเค้กอร่อยมากหลายครั้ง ต่อตระกูลมองหญิงสาวด้วยความเอ็นดูปนขำ แต่ยังฝืนทำหน้านิ่งเพื่อเก็บอาการ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะห่วงสวย กลัวอ้วน แต่กับเธอคนนี้ เขาเห็นความจริงจังในแววตาเธอเสมอ เมื่อมีขนมอยู่ตรงหน้า พ่อลูกหนึ่งทำได้แค่เพียงมองเธอผ่านๆ ไม่กล้าจ้องมองตรงๆ เห็นแก้มป่องของหญิงสาวแล้ว รู้สึกน่าหยิกชะมัด พลันคนรักสุขภาพก็คิดเป็นห่วงเธอขึ้นมา วันๆกินแต่ขนม ทำงานก็นั่งทีละหลายชั่วโมง ต่อไปนี้เขาคงต้องชวนบุรักษาออกกำลังกายอย่างจริงจัง ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้ป่องแค่แก้มอย่างเดียว คงเป็นเวลาพอเหมาะพอเจาะ ที่เจ้าของบ้านเห็นว่าแดดร่มลมตก จึงชวนเพื่อนย้ายสถานที่จากในห้องรับแขก ออกไปสังสรรค์กันต่อที่สวนหน้าบ้าน ส่วนสองสาวเขาเปิดแอร์ห้องเล็กที่อยู่อีกมุมหนึ่งของชั้นล่าง ให้นั่งดูการ์ตูนกันในนั้น ไม่ยอมให้ออกมาด้วยกัน แม้อมรชัยกับดวินจะส่งสายตาเหล่แล้วเหล่อีก เพราะรู้ทันว่าเหตุผลของการไปหน้าบ้านแท้จริงแล้ว จะกีดกันพวกเขาจากสาวน้อยหน้าใส ถึงกระนั้นต่อตระกูลก็ไม่สนใจ ยังคงนำเพื่อนๆขนอาหาร และกับแกล้มออกไปหน้าบ้านด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ไอ้ต่อ เดี๋ยวล้มกระดูกกระเดี่ยวหัก รุ่นนี้อะไรหายากนะมึง มึงจะกินต่อหรือจะกลับ คนโดนแซวตอบกลับ แต่ไม่มีทางที่อมรชัยจะสำนึก เฮ้ยไอ้ดิน ดูพี่ชายมึงสิวะ มีครูมีครู ตกลงจะกลับใช่ไหมไอ้หมี กูจะได้เก็บจาน เก็บแก้ว พี่หมีจะกลับก็กลับเลย แต่ผมจะอยู่ต่อ ผมต้องอยู่ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ชายผมก่อน ว่าแล้วดวินก็แซงเข้ามากระแสต่อตระกูล พี่ต่อครับ น้องดินอยากรู้จักน้องรักจังเลย น้องดินต้องทำยังไงอะครับ ต่อตระกูลเหวี่ยงเท้าเฉียดหน้าแข้งคนปากมาก ก่อนปรามเสียงเข้ม อย่ามึง ได้รู้จักแค่ชื่อก็มากเกินไปแล้ว ไอ้ขี้หลี คำพูดราวประกาศสิทธิ์หยุดอาการเทียวไล้เทียวคือของดวินได้ชะงัด ใช่ว่าคนถูกกล่าวหาจะเชื่อฟัง แต่จะทำอย่างไรได้ เมื่อต่อตระกูลเล่นสวมบทเจ้าชายพิกุลทอง ไม่ยอมตอบคำถามใดๆ ที่เกี่ยวกับสาวน้อยข้างบ้านเลย สามหนุ่มพูดคุยกันเรื่องอื่นไปสักพัก อมรชัยก็ถามถึงสาวใช้คนเก่าของเพื่อนขึ้นมา เพราะได้ยินอีกฝ่ายบอกให้ป้าแม่บ้านที่บริษัท ช่วยหาคนทำงานบ้านให้ ตกลงมึงหาคนมาแทนส้มจี๊ดได้ยังวะ ยังเลย แต่ไม่รีบแล้ว อมรชัยนึกแปลกใจที่เห็นเพื่อนดูไม่ทุกข์ร้อน อ้าว แล้วถ้าวันไหนมึงเลิกดึก ก็ต้องให้ลูกไปนั่งรอที่บริษัทเหมือนวันนั้นน่ะนะ สงสารหลานวะ ตอนเย็นกูให้ลูกนั่งรถโรงเรียนเหมือนเดิมแล้ว แล้วใครรอรับที่บ้านวะ กว่ามึงจะถึงก็หกโมงแล้วนี่วะ ต่อตระกูลเงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะเฉลยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กูจ้างน้องคนเมื่อกี้ให้ดูลูกให้ตอนกลับจากโรงเรียน ดวินตบเข่าดังฉาด เรียกสายตาอีกสองคู่ให้หันมอง มีประเด็นวะพี่ อันนี้ได้ อันนี้ได้ คนรอจังหวะคุยเรื่องสาวสวย แสดงออกว่าอยากมีส่วนร่วมในการสนทนาหัวข้อนี้เต็มที่ ประเด็นอะไรของมึง อมรชัยแซงไม่รู้ คนมาไกลจึงพูดต่อด้วยสีหน้ากรุ้มกริ่ม น่ารักแบบนี้ ผมว่าพี่น่าจะจ้างให้เป็นพี่เลี้ยง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยนะ กลางวันดูแลลูก พอตกกลางคืนค่อยมาดูแลพ่อ คิดแล้วมันฟินว่ะพี่ คราวนี้คนพูดจาสองแง่สองงาม โดนเจ้าของบ้านยันโครมจนเกือบตกเก้าอี้ พร้อมปรามเสียงเขียว พอเลยไอ้ดิน มึงที่ชอบมองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ คนมีลูกสาวไม่ยอมปล่อยผ่านวาจาลามปามของอีกฝ่าย ถ้าพูดเล่นกันตามประสาเขาก็ไม่ขัด แต่นี่บุรักษาเป็น หลานสาวเพื่อนบ้าน ไม่สมควรที่ดวินจะเอาเธอมาพูดถึงในทางเสื่อมเสีย โอ้ยพี่ ผมพูดเล่น พี่จะจริงจังไปไหนเนี่ย ดวินแก้ตัวเสียงอ่อยยอมสงบปาก ถ้าทางหลานกูติดน้องเขาหน้าดู อมรชัยยังติดใจการสนทนาในหัวข้อเด็ด พ่อลูกหนึ่งพยักหน้าพลางยิ้ม เมื่อนึกถึงความวอแวที่ลูกสาวมีต่อบุญรักษา ไม่สนน้องเขามั่งเหรอวะ คราวนี้กูเห็นด้วยกับไอ้ดินนะโว้ย ถึงแม้จะไม่ได้คิดลามกแบบมันก็เหอะ ดวินเห็นต่อตระกูลเอาแต่ส่ายหน้า ซ้ำยังเสมองไปทางอื่น ก็พูดทีเล่นทีจริงขึ้นมา ถ้าพี่ต่อไม่สน ผมขอจีบน้องเขาได้เปล่าพี่ รับรองคนนี้ผมจะจีบจริง ไม่ทิ้งขว้าง ผู้หญิงมึงมีเป็นสิบ ปล่อยให้น้องเขาได้มีอนาคตที่ดีสักคนเถอะวะ ยิ่งมึงห้ามแบบนี้โคตรมีพิรุธ อมรชัยยังคงกระเสา พอเลยพวกมึง คุยเรื่องอื่นที่มันมีสาระบ้าง กูขอ เรื่องมีสาระคุยไปก็ไม่สนุก ไม่นานนักอมรชัยก็เริ่มกลืมได้ที ก็พักหัวข้อเป็นการเป็นงาน วกกลับเข้ามาเรื่องเดิมๆ ที่พร่ำบอกกับเพื่อนรักมาตลอด ไอ้ต่อ มึงเคยได้ยินไหม ที่ฝรั่งเขาพูดว่าชีวิตผู้ชาย จะเริ่มต้นเมื่ออายุสี่สิบ กูว่าถึงเวลาแล้วที่มึงควรเปิดใจ รับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ผมโคตรเห็นด้วยกับพี่หมี ดวินเสริมเสียงหนักแน่น โดยไม่สนใจหน้าตาไร้อารมณ์ร่วมของคนถูกยุ กำลังจะยกเหตุผลมาจูงใจเพิ่มเติม ว่าต่อตระกูลคน move on ได้แล้ว หลังจากที่ต้องใช้ชีวิตแบบไร้สีสันมาห้าปี ทว่าการปรากฏตัวของบุคคลที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในค่ำคืนนี้ ทำให้คนพูดจาเสียงดังฟังชัดเมื่อครู่ กลับเปล่งวาจานุ่มลงจนผิดสังเกต แล้วถ้าจะให้ผมแนะนำพี่ควรเริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งนี้เลยครับ สิ่งนี้อะไรของมึงไอ้ดิน เห็นรุ่นน้องชูแก้วขึ้นก็ยังไม่เข้าใจ จนจับอาการได้ว่าแก้วที่ดวินยกขึ้นมา เป็นการชี้ชวนให้เขาหันไปมองบางอย่าง โน่นขาวขาวพองพองที่เดินมากับลูกสาวพี่โน่นไง ยิ้มที่ผมใจบาง อยากแชร์นามสกุลให้น้องเขาใช้ด้วยกัน ให้รู้แล้วรู้รอด ตาอีกสองคู่เหมือนถูกบังคับให้เหลียวมองไปในทิศทางเดียวกัน กับดวงตาคู่คมของดวิน ต่อตระกูลขยับกายนั่งตัวตรง รอจนลูกสาวเดินมาใกล้ ค่อยเปรยขึ้นเสียงอ่อนโยน ออกมาทำไมครับลูก ตรงนี้ยุงเยอะ เดี๋ยวโดนยุงกัด เข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่านะ ลูกจะเดินมาส่งพี่รักค่ะ พี่รักจะกลับบ้านแล้ว ชายหนุ่มดูเวลาจากโทรศัพท์ จึงเพิ่งเห็นว่าเขานั่งกับเพื่อน ยาวมาจนถึงสามทุ่ม เมื่อเงยหน้าขึ้น เจ้าของใบหน้ารูปไข่ก็เอ่ยลา พร้อมยกมือไหว้ต่อตระกูลและแขกของเขาทั้งสองคน ยังไงรักขอตัวกลับก่อนนะคะ ผมเดินไปส่ง เจ้าของบ้านผุนลุกขึ้น เข้าไปคว้ามือลูกสาวอีกข้าง คุณต่อไปส่งน้องเข้านอนเถอะค่ะ รักกลับเองได้ พี่รักไปก่อนนะคะ น้องผิง ค่ะ พรุ่งนี้พี่รักไปเรียนดนตรีกับหนูนะคะ คนตาปรือไม่วายยื่นนิ้วก้อยทวงสัญญา ซึ่งพี่สาวคนสวยก็ยื่นนิ้วก้อยไปเกี่ยวกัน โดยไม่อิดออดเลยสักนิด จ้า นอนหลับฝันดีนะคะ บุญรักษาและเติมสุขโบกมือให้กัน ดวินก็โบกมือกับเขาด้วย แต่เป็นตอนที่หญิงสาวคล้อยหลังไปแล้ว น้องผิงหลานรัก มาหาอดินก่อน มีเบอร์โทรพี่รักไหมลูก ไอ้เชี่ยดิน ถ้าลูกไม่ยืนอยู่ด้วย เขาคงยันโครมไปอีกทีแล้ว พ่อขา พูดไอ้ทำไมคะ คำนั้นก็ด้วย พูดไม่เพราะเลย พ่อลืมไปครับ ขอโทษครับลูก ผู้เป็นพ่อเสียงอ่อย คว้าตัวลูกสาวสุดสวาทมาหอมแก้มนิ่มฟอดใหญ่ ขอลูกแก่โทษ หอมคนตัวเล็ก แต่จมูกดันไปได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ของผู้ที่เพิ่งจะกลับไป นี่ลูกคลุกอยู่กับบุญรักษามากไป หรือเป็นตัวเขาที่จมูกเพี้ยนกันแน่ เอามือมาตีเลยค่ะ สองทีนะคะ พูดคำหยาบตั้งสองคำ ต่อตระกูลแบมือสองข้างยื่นไปข้างหน้า แต่เมื่อเติมสุขก้าวเข้ามาก็โดนพ่ออุ้มตัวลอย ขอเอาลูกไปนอนก่อน ถ้าจะกลับก็ปิดประตูรั้วให้ด้วย ของไม่ต้องเก็บ วางไว้เลย สองหนุ่มโบกมือไล่คนพ่อ โบกมือบายบายคนลูก เมินเฉยต่อคำว่า ถ้าจะกลับของเจ้าของบ้านยังไม่ใยดี พวกเขาไม่มีทางปล่อยให้โอกาสดีหลุดลอย เพราะมั่นใจว่าหากปักหลักรอ น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อไปวิเคราะห์ว่า ระหว่างเพื่อนรักกับสาวน้อยข้างบ้าน จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในการต่อยอดจากตำแหน่งพี่เลี้ยงลูก ก้าวไปสู่การเป็นพี่เลี้ยงพ่อ หลังส่งลูกเข้านอน ต่อตระกูลก็กลับลงมาข้างล่างอีกครั้ง เดาได้เลยว่าแขกทั้งสองยังนั่งกันอยู่ เลยโอเอเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาเรียกความสดชื่นให้ตัวเองสักหน่อย หนุ่มวัยสี่สิบมองหน้าตัวเองในกระจกบานใหญ่ คำพูดของเติมสุขยังคงวนเวียนอยู่ในห้วงความคิด พ่อขา รู้ไหมคะ ว่าตอนจะเป่าเค้กหนูอธิษฐานอะไร หนูขอให้พี่รักอยู่ที่นี่ไปนานๆ หนูอยากให้พี่รักอยู่กับหนูตลอดไปเลย รอยยิ้มผุดขึ้นมุมปาก แต่ชั่วแวบเดียวก็เปลี่ยนเป็นความกังวล อยู่ด้วยกันได้ไม่กี่วัน เติมสุขก็ปักใจกับพี่เลี้ยงคนใหม่ขนาดนี้ ถ้าครบหนึ่งปี บุรักษาต้องกลับเชียงใหม่ ถึงตอนนั้นคงต้องเตรียมเช็ดน้ำตาปลอบกันยกใหญ่ยังไม่ต้องสงสัย ท่ามกลางท้องฟ้าสีนิลคนสองคนที่ยังนั่งดื่มกันต่อทว่าลดปริมาณความเข้มข้นของส่วนผสมลงหันมองไปยังตัวบ้านเมื่อได้ยินเสียงประตูบานเลื่อนถูกเปิดออกคนที่เดินออกมาส่งเสียงมาก่อนตัว เมาคู่ใครจะขับกลับเดี๋ยวถ้าพวกมึงขอนอนนี่กูจะคิดค่าเปิดห้องคนละห้าพันดวินหัวเราะลงลูกคอคว้าแก้วของรุ่นพี่มาจัดแจงผสมเครื่องดื่มแล้วส่งให้ ค่าเปิดห้องบ้านมึงแพงกว่าโรงแรมอีกพวกกูเรียกคนขับก็ได้จ่ายไม่กี่ร้อยแป๊บเดียวถึงบ้าน อมรชัยพูดถึงแอปพลิเคชันบริการพนักงานขับรถที่โทรศัพท์เรียกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งมั่นใจว่าคืนนี้ได้ใช้บริการแน่ มานั่งเลยเพ่ผมกับพี่หมีกำลังรอสัมภาษณ์พี่อยู่ จัดการชงเหล้าง้างปากแล้วต่อไปก็เป็นการล้วงความลับ สัมภาษณ์อะไรพ่อลูกหนึ่งทำไขสือทั้งที่รู้ว่าตั้งแต่พวกมันเห็นหน้าบุรักษาความสนใจก็มุ่งไปอยู่เรื่องเดียว น้องรักแม่งโคตรน่ารักพรหมลิขิตบันดาลชักพาให้มาอยู่บ้านติดกันขนาดนี้กูว่ามึงอยู่เฉยไม่ได้แล้วไอ้ต่อไม่คิดอะไรกับน้องเขาบ้างเหรอวะ ถ้าต่อตระกูลยอมลงสนามเชื่อได้เลยว่าหัวหน้ากองเชียร์จะต้องเป็นอมรชัยผู้ลุ้นเพื่อนจนตัวโก่ง มึงจะให้กูคิดอะไรผู้ตกเป็นเป้านิ่งกล่าวเสียงเอื่อยเหมือนเครื่องยนต์ที่เร่งไม่ขึ้นจนดวินต้องพูดตรงๆผู้หญิงอายุขนาดนี้กำลังน่ากินเลยนะเพ่รุกเลยครับจีบนะเพ่ทำเป็นเปล่าห่างกับกูตั้งสิบหกปีเนี่ยนะจะให้กูจีบคนถูกยุพูดแล้วจิบน้ำสีอัมพันในแก้วอึกใหญ่ นั่นไงแล้วบอกว่าไม่คิดเล่นคำนวณอายุก็เรียบร้อยแบบนี้ไม่คิดไม่ได้แล้วมั้งเพ่ดวินพูดสวนคนมีพิรุธเรื่องคำนวณมันอยู่ในสายเลือดเฉยๆโว้ยพวกมึงอย่ามายุให้เหนื่อยกูไม่ได้คิดอะไรเลิกพูดถึงน้องเขาได้แล้วเดี๋ยวน้องเขาเสียหาย พ่อไม้หนุ่มปรามเพื่อนด้วยสีหน้าจริงจังดวินยอมหยุดทว่าเพื่อนอีกคนที่เห็นกันเกือบทุกวันพูดทิ้งท้ายได้น่าฟัง วันนี้มึงยังไม่คิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถึงวันที่มึงเกิดมีความรู้สึกขึ้นมาก็อย่าคิดมากจนไม่กล้าทำอะไรเลยมึงเองไม่ใช่เหรอที่ชอบพูดกับกูว่าชีวิตคนแม่งสั้นอย่าทำอะไรให้รีบทำสอนคนอื่นเขาก็หัดสอนตัวเองด้วยนอกจากพยักหน้างึกงักแล้วดวินถึงกับชูนิ้วโป้งชื่นชมคำพูดที่เปลี่ยนไปด้วยสาระของอมรชัยส่วนอีกคนที่เพื่อนตั้งใจพูดด้วยกลับทำหน้าเหมือนไม่ได้สนใจประโยคยาวเหยียดเท่าไหร่นักสายตาพ่อลูกหนึ่งทอดมองไปไกลอย่างไม่กำหนดจุดหมายหากแต่ไม่อาจปฏิเสธว่าทั้งสมองและหัวใจกลับครุ่นคิดยามค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดการมีพระจันทร์อยู่เป็นเพื่อนก็ทำให้อุ่นใจดีไม่ใช่หรือ